ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ อันนี้ลงปลาของวันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ สำหรับปลาสวายที่จะมาลงบ่อเชียงใหม่ฟิชชิ่งปาร์คนะครับ ก็มาจากบ่อธงชัยฟาร์มครับหลังแม่โจ้ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้นี่ไซส์สามโลกว่า ไซส์สามโลกว่า เมื่อกี้มาไซส์สองไซส์สามนะครับนี่ก็เป็นชุด ชุดใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ สำหรับสวายนี้ลงไป สองตันแล้วครับ นี่อยู่ด้านบนนะครับ
สามสิบเอ็ด
คุณลุงธงชัยนั่งโน้นครับพี่สงครับสักขีพยานครับตะกี้ออกไปแล้วยังกลับมาอยู่ครับจะมาดูการปล่อยปลาครับ
สักขีพยาธิ
พี่สงกัดก้อมครับ <laughs> สำหรับเรือลำนี้ก็ จะนำมาไว้ในบ่อใหญ่นะครับเผื่อไว้ตักพวกถุงพลาสติกที่ ปลิวลงไปครับ เก็บขยะครับทำความสะอาด
ตีชโดด้วย
ตีชะโดด้วยอ่ะชะโดไม่ค่อยเท่าไหร่ตี alligator ดิ
ไว้เก็บปลาตายโดยเฉพาะครับ
<laughs> ไว้ไว้เก็บไว้เก็บปลาตาย เมื่อวานวันที่ห้าพฤศจิกาก็ลงปลาสวาเอ้ยลงปลานิลกับทับทิมไปนะครับ ลงปลานิลทับทิมไปในบ่อนู้นนะครับบ่อบ่อปลาเกตด้านนู้นบ่อปลาเกตจะแข่งวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ บัตรเจ็ดเอ่อบัตรสามร้อยห้าสิบบาทที่หนึ่งก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ลงมาเหรอ
เดี๋ยวจะเอาลงมาเพิ่มครับเดี๋ยวหาปลานิลมาเพิ่มอีกสักหนึ่งตันนะครับลงในบ่อนู้นนะครับ ก็ลุงนงชัยก็ปลาไปคูลงไปแล้ว
แซมบ้าหมดแล้วครับ แซมบ้าหมดแล้วครับ
โอ้วันนั้นลงไปเยอะแล้วนะ มันบ้าที่มาลงแล้ว ตัวสี่โลสามโล
นี่หมานี่
ฮะ
ตัวโลที่แถวมั่ง
โอ้ตัวโอ้ยตัวใหญ่พี่สง
โอ้
ตัวใหญ่
เห็น
โอ้นี่ก็ปลาสวายใหญ่นะครับแซมบ้าตัวใหญ่นะ
ลงมานะ
ใช่แซมบ้ากับไปแซมบ้ารอบแรกอะเยอะแล้วไปคูมีอยู่ไม่กี่ตัวแล้วรอบสองเป็นพวกไปคูแซมบ้าอันนี้เป็นบ่อ
นั่นนั่นบอกเกนี่ปาเก็ตใหญ่สุดประจำบ้าน
บ่อแรกนะครับ
สามสิบสองครับ
ไปคูดิ ยี่สกยี่สกเก่าไซส์แปดอะพี่ ยี่สกเก่าไซส์แปดอะอยู่
ตายไปแล้วเอามานึ่งแล้ว
อยู่ในแพพี่แล้วมันเราเดี๋ยวพี่ดูเสามีเป็นร้อยต้นเลยนะ มันกินแล้วมันเข้าไปข้างในจริงๆไม่ได้โกหก แต่ถ้าใหญ่จริงๆในนั้นนะนะมันจะมีปลาดุกแก่กับปลาสวาย แต่เราเล่นปลาเกตเนาะ
ก็วันนั้นนี่ที่เอามาปล่อยนี่เก็บปูไซส์สองโลกว่าใช่ไหม
ชุดก่อนน่ะเหรอ
โลสามโลอ่ะ
ชุดก่อนนั่นยังใหญ่แล้วพี่เคี้ยวฟันห่างหมดแล้วพวกนั้นอ่ะ
แซมบ้า
เซมบ้า
ว่าลงสองโล
ใช่ โอ้เซมบ้าออกไปหลายเหมือนกัน ยี่โซกับยี่โซกับตัวใหญ่ ใช้เหยื่ออะไรก็ได้นะพี่
อันเนี้ยปลาแซลมอนอ่ะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาหนวดเฟิ้มมันยัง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 ตกแซลมอน
เมื่อวานมีคนมาถามหา มีมีเนื้อไก่เหรอ
อ๋อก็มาพวกนั้นน่ะเอาเนื้อไก่มาตกเมื่อวาน
ไก่ไก่ไก่
จะตกไปปูมันอ่ะ
ตกไปคู
ได้ไก่ก็ได้
ลืมดูว่าเป็ด
ไปครัวนะ ไปครัวกินหมดอะปลากินเนื้อนี่
ปู เท่าไหร่ที่นี่
ไปครูที่ไหนครับ
หกสิบป่ะ
เนี่ยราคา
สิบเก้าครับ
ห้าหกสิบบาทครับ เอามาลงก็ราคาเนี้ยครับ ไม่ใช่ห้าสิบอะหกหกสิบ
เนี่ยเหรอ
แต่ผมไม่แน่นะมันมันเขียนที่ตรงนั้นนะผมก็ว่าเป็นงั้นแหละ
ท้องมันเอา แต่บ้านึ่งท้องแล้วนะ
โอ้เซมบ้าอร่อยมากๆครับคุณลุง ชุดนี้ใหญ่กว่าตัวมาเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ตัวเล็กกว่าเนาะ อ่อนไหม ต้องโยนใช่ไหม ถึงว่าจะไม่ตาย
ตัวเดียว
ห้าตัวตรงเนี้ยที่คุณลุงว่าไม่ตายผมเก็บมาหมดแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยวเอาอีกถังนึงครับนี่หมดแล้วครับหนึ่งถัง
ฮะ หมดแล้วกะ
หมดแล้ว
ไม่อยาก
คุณลุง
ตีลังกาปลาให้ดูด้วยเหรอ ว่ามันแข็งแรง อ๋อตีลังกาปลาให้ดู
คุณลุงคุณลุงเขาบอกว่าโยนไปเลยแล้วมันจะไม่ตายครับ มันจะตื่นเต้นแล้วมันจะว่าย
ลงให้บ่อบ่อตรงตรงนนตอนจันทร์เนี่ย ยี่สิบกว่าตันนะตายตายไปร้อยกว่าตัว จับโยนจับโยน ยี่สิบกว่าตันลงวันเดียวเลย
ตีลังกาให้ดูตีลังกาให้ดู
ลงวันเดียวเลยนะ ตายไปร้อยกว่าตัว
ครับในนี้ยังมีอีกหนึ่งถังนะครับ หมดไปแล้วหนึ่งถังนะครับ โอ้มีปลานิลมาแซมหน่อยนึงเห็นแล้วลอยขึ้นมา ครับนี่ถังอ่าถังที่สองแล้วนะครับ
ลงแล้วที่แม่จันมาเอาอีกป่ะ ที่แม่จัน เอาไปกี่เที่ยวเอาไปสองตัน
ก็จะมีลูกค้ามาตกเล่นนะครับ เราปล่อยไปก็มีกินนะครับปลาสวายนะครับตีไปฝั่งนู้นก็กินนะครับ อาจจะกวนไปนิดหน่อยครับ
ตั้งแต่ไปเที่ยวนั้นก็ไม่มาเอา
กวนกันนิดหน่อย
ตอนที่เอาไปเขาขนเองเหรอ
อืมนี่บางตัวก็ยัง อยู่แถวนี้อยู่ครับที่เพิ่งปล่อยนะครับ
เออแล้วที่นาเรารู้พอสมควร
อะไร
ปิดเนี่ย
ปิดรูเหรออ๋อปิดฝาเหรอ ไม่รู้อ่ะมันเมื่อกี้มัน
ปลาก็ห้าร้อยโล ห้าร้อยโล สิบบาทจะได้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  ได้ทุนที่ไหนค่าคนขับคนหกร้อย สองคนนี่ที่อยู่ที่ฟาร์มอยู่ ผมเอาคนใหญ่แล้วผมผมไม่ค่อย
ครับ สวายนี่ไซส์สวยครับไซส์สองไซส์สาม
สี่สิบเอ็ด
ใกล้นะลุงเนาะ
เราเล่นไซส์สามกิโลนะครับ อืม
เอา ที่ตั้งบนนั้นเอาเอานี่ลง เอานี่ตั้งบนนั้นเอานี่วางบนนี้เอานี่ใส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 ่ ได้ไม่ต้องยกลง
ฮะ เทลงไปเลยเหรอไม่ได้น้ำ
ใช่
เออไม่ได้ไม่ได้ต้องอย่างนั้นแหละ
ไม่ได้มันขึ้นยกลง
น้ำมันจะนี่ จะกลับอยู่แล้วนะครับพี่สงครับขับรถออกไปแล้วครับ เห็นรถปลามาครับ รีบกลับเข้ามาเลยครับ
รีบกลับมาดูว่าเป็นจริงอย่างที่เขาคุยกันหรือเปล่า
ขนาด ขนาด
แล้วเป็นจริงไหมครับ
ขนาดโคโยตี้
ก็ดูแล้วก็น่าจะใช่นะ
ขนาดเห็นโคโยตี้ยังไม่ตามมาขนาดนี้
<laughs> สาวสวยยังไม่ตามเลยนี่เห็นปลาครับไม่ได้เลยครับ
ต้องรีบกลับมาดู
รีบกลับมาดูครับ
เดี๋ยวหาไอ้ตัวสามเป้ๆไว้สักสี่ตัว
แล้วก็มัดไว้ใช่ไหม
สามเจ็ด
โอ้โหนี่ตัวเบลเลอร์ครับ
พอดีหลุดอ่ะ
โอ้ อันนี้ไซส์ห้าไซส์หก ไปเลยครับ
เรียบร้อยครับ
ได้แล้วครับ ไอตัวนั้นเบลเลอร์เลย ขอให้มันรอดไปให้หมดเถอะ อย่ามันนอนก้นแล้วก็ขึ้นมาลอยเลย
นี่นี่นี่ตอนที่ผมไปลงที่บ่อเก่านะ ลงอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวสักพักนะเราลงงม
ใช่
อยู่ข้างล่าง
มันจะนอนอยู่กลางพื้นนั่นเลย
มันจะอยู่นอน อ่า ก็ก็ผมงมมาที่ขึ้นมาที่เขาแล้วนั่นแหละ แล้วเมื่อวานก็เล่นน้ำซะเพลินเลยเมื่อวานซืนอ่ะ ได้
มันก็เก็บมาหม่ำมาหม่ำหมด
คุณลุงเอากลับไปแล้ว ชุดที่ว่าเอากลับไปกินได้อ่ะหนึ่งร้อย
อ๋อ
แต่ที่อย่างนี้อีกหนึ่งร้อยกินไม่ได้แล้วเน่าแล้ว แต่เดี๋ยวสักพักผมก็จะเปลี่ยนกางเกงขาสั้นครับ
อ่ะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะว่ายน้ำไปครับท่าผีเสื้อครับ
อ๋อ
ลงไปงมครับ
เดี๋ยวผมก็ขอแอบสักสองตัวนะ
<laughs>
อ๋อไอที่ตามกลับมานี่เพื่อ
ไอ้ที่ตามกลับมานี่ว่า
ตามมา
โดยเฉพาะ
แอบนะเนี่ย
กะ
เลยนะ
กะกะจะมาเอาปลาตาย
เอ
<laughs> นี่ไง ได้ปลานิลหนึ่งตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
ปลานิลหนึ่งตัวละ
ก็ขอบคุณลุงนะขอบคุณลุงนะ
แบบนี้อ่ะ สดๆนี้หากินยากนะเนี่ย
หากินยาก
จ้าสามเก้า
ครับเชิญครับ หักด้วยนะ อีกสักพักหนึ่งก็ถอดเสื้อลงว่ายน้ำแล้วครับ แต่มาน้อยๆคงไม่มีปัญหา
ชุดนี้ ชุดนี้น่าน่าจะแข็งแรง
ใช่ มาน้อยๆคงจะไปคงไม่มีปัญหาละ
คนนี้น่าจะแข็งแรง
ท่านอัดมาแค่ เป็นเงินห้าร้อย เป้าละห้าร้อย
นั่นแหละคุณลุงอัดมาแล้วพอมันตายคุณลุงก็เอากลับไปคุณลุงก็เสียเงินไปธรรมดาเสียดายเสียดาย
รอบที่แล้วเฉพาะสวายก็เก้าเก้าร้อยแปดสิบหกโลแล้วอะ
มันไม่ได้เห็นกันคุยกันมันเรา
เออก็
เราก็กะไม่ได้แล้วด้วย
ผม ผมว่าคุณลุงนี่นะไอเลี้ยงปลาเนี่ยเก่งมากๆนะแต่พอขนมามันตายนี่ <laughs> เสียดายเสียดาย
แล้วคิดถึงค่าค่าคนขับค่าคนงานวันหนึ่งก็พันกว่า
กลัวมันจะไม่ถือกลัวมันจะนี่ใช่ไหมก็เลยเอามาให้มันคุ้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พันกว่า
อ่ะเราบอกแล้วเปลี่ยนรถหกล้อ
<laughs>
คุ้มเลยทีเดียว
ไม่เอา
ล้อ
หกล้อนี่อัดแปดถังได้เนาะ
โอ้โห
โอ้
เลี้ยงถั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 งแปดถังเลย
เลี้ยงอะไรนะเออ
อ่ะบอกใช่เอาถังใหญ่สองถังเลยแล้วรูออกแบบใหญ่ๆพอเปิดปุ๊บ
เทพวดอะ
เออ ไม่ต้องให้มันมานั่งตักเลย ประหยัดแรงไปเยอะ
ถ้าไม่นั่งตักเนี่ย ที่บ่อนี่ต้องไปดูช่างด้วยที่นู่น มาถึงก็ไม่ได้มาช่างรอบสองไงถ้าดูทีเดียวพร้อมกันทางนู้นมาถึงก็เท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 
สามสี่ครับ
ก็คิดว่าเอาขึ้นที่นู่นเขาจะช่างเหรอ แล้วก็ตักใส่ตักใส่ตักใส่เหรอ
ช่างนะคุณลุง คุณลุงช่างนะ
อ๋อช่างเหรอ
ช่าง ช่างก่อนแล้วก็มาที่นี่ก็มาช่างอีกทีหนึ่งเออ
ผิดถูกไปนิดหน่อย
นะมันก็มีบ้าง
ปลายคันครับปลายคัน คันปลายคัน
ปลายคันเบ็ดม้วนอยู่
คันปลายคัน
นะ
แม่ลูกคู่นี้ติดใจอ่ะมาทุกวัน
ไปคูไงชอบไปคูไงน่ะเดินขาดอีกแล้วเนี่ย
ติดใจ นะโดนนะ
ติดใจอ่ะจับตกไปคูอ่ะ
แม่แม่ติดใจลูก
อ๋อคันเบ็ดตกน้ำ คันเบ็ดแกตกน้ำนู่นไงไหลไปนู่นไงแล้วลูกแกก็เอาชิงเหลียวช่วยไล่ไล่เกี่ยวน่ะทุ่นลอยไปนู่นนะ
นะ ดำละ ไป เทศ
ต้องให้ ต้องเอาคันเอาคันไปช่วยอันนี้ ขอบคุณครับพี่สง
มาพี่สงเปล่า
พี่สงจะไปเอาอ่ะ <laughs> นู่นไงทุ่นลอยอาหาไปละทุ่นขาดไปแล้วมั้ง
เข้านะ
คันคันเหลียวแกตกน้ำ ไหน แกสนุกแกแกไม่เคยแกมานี่แกได้นะโดนโดนกันรัวๆแกมาทุกวันเลยตอนเนี้ยเพิ่งมานี่นะ ได้สามสี่วันแล้วเนี่ยแล้วมาทุกวันเลยแกบอกว่าสนุกดี จบแล้ว <laughs> ปลาดุกก็เยอะปลาเซฟพี่สงเซมบ้าตัวเท่าขาเนี่ยผมลงเนี่ย ตอนลงใหม่มันว่ายเรียงกันสี่ห้าตัวโอ้โหแบบ สวยเลยอะ เอาเซมบ้านี่ไปชั่งกิโลตรงนี้ก็ใหญ่
สิบเจ็ด
หมดแล้วเหรอครับตรงนั้น
หมดแล้วเหรอ
อ๋อหมดแล้วต่อลองรวมนี่มันเท่าไหร่
หมดแล้ว
มีล็อกด้วยอย่าลืม มีก็มีปลา ปลาแบบว่า
ตอนนี้เหลือปลาอะไรปลากระโห้ปลานิล
แต่ก็โหกันนี่
ปลาเกตนี่คุณลุงมีปลาอะไรอีกครับ
มันเด็กเด็กไม่มีอ่ะ
หมดแล้วนะครับเหลือสวายปลาดุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ เท่าไหร่นะสาม
รวมหมดเลยนะ
รวมหมดเลยของวันนี้ ปลาที่ตายเขาว่ากันทีหลังเดี๋ยวค่อยไปหักเอา
หักเลยก็ได้
เพราะว่ามันยังไม่หมดเลยครับไอ้ที่นี่เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บขึ้นมาเลย เดี๋ยวผมจะพายเรือไปเก็บเอง
เก้าร้อยสิบเอ็ดกิโล
โอ้โห เก้าร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับเกือบหนึ่งตันเลยนะครับ
คูณสามสิบ
ครับขอหมดคลิปนี้ครับ
ครับ